สวัสดีเช่นเคยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเคย วันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนท่อนะฮะ ดูเลยฮะเนี่ยอันนี้มันเป็นพวกท่อเก่าบางทีเขาอาจจะตากแดดตากลมจนทำให้ท่อเนี่ยมีการกรอบเนาะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนท่อโดยที่ น้ำยังเต็มแท้งอยู่นะฮะ ก็ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ปล่อยน้ำให้หมดเนาะก่อนที่จะทำการเปลี่ยนท่อเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีทำการเปลี่ยนท่อโดยที่ไม่ต้องทิ้งน้ำ 1,500 ลิตรของเรานะ เรามาดูกันเลยมาดูที่อุปกรณ์กันก่อนเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เป็นตัวนี้ เป็น กาวนะครับผมเป็นกาวประสานท่อของ SCG ผมใช้ตัวนี้เป็นประจำในการต่อท่อเนาะเพราะว่า มันเป็นกาวทนแรงดัน มันจะสามารถยึดเกาะได้ดีมากๆมากๆใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ1นาทีก็สามารถเปิดน้ำใช้ได้แบบปกติเลย ไว้ใช้ซ่อมงานไว้ใช้ติดปั๊มเนี่ยผมใช้ตัวนี้ตลอดที่สำคัญไม่เลอะมือด้วย นี่ ราคาไม่แรงฮะราคาประมาณ160 บาท ตัวมันจะมาใหญ่อย่างนี้เลย เวลาเราเปิดใช้ใช่ไหม เปิดแล้วปิดฝาดีๆด้วยนะครับทุกท่าน นี่ จะเป็นหัวอย่างนี้ เทคนิคเนี่ย เวลาเรามีท่ออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ บีบกาวบีบกาววนท่อแล้วเราก็สวมเลยนะฮะตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของ ช่างครับผม มาเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะฮะก็คือเราจะวางแผนก่อนเนาะว่าเราจะสวมตรงข้อตัวนี้เข้าไปได้ยังไง การที่เราจะสวมข้อตัวนี้เข้ามาได้เนี่ย เราจะต้องใช้ต่อตรง1นิ้วตัวนี้ ซึ่งต่อตรง1นิ้วเนี่ย มันจะไว้ใช้กับพวกปั๊มพวกแท้งจะไซส์นี้หมดนะฮะ ก่อนจะทำการ เปลี่ยนปากนี่ไม่ได้ฮะดูท่านเทปพันเกลียวตัวนี้มันจะเป็นข้อพลาสติกเห็นไหม เวลามันสวมเข้าไปกับพวกเกลียวทองเหลืองเนี่ยมันจะทำให้น้ำซึมถ้าไม่อยากให้น้ำซึมนะฮะ นี่ ใช้สองอันนี้ เวลาวิธีใช้เนาะเราก็จะ พัน ทาบลงมาอย่างนี้จับในแนวนี้นะเอานิ้วชี้สอดคล้องเข้าไป แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ ปุ๊บ ทีนี้หมุนเลย การทำอย่างนี้เพื่อให้ ตามข้อเนี่ยเวลามันหมุนเข้าไปเขาจะมีการแน่นขึ้นชึบชึบชึบ นี่ โอเคพอรู้สึกว่ามันได้ที่กลางๆแล้วเราก็ดึง ให้ขาดเลย ปึ๊บ อันนี้เทคนิคของผมเลยนะจากนั้นเนี่ยผมจะรีดรีดรีด เสร็จปุ๊บเอาเล็บกรีดเกลียว เปิดเกลียวสัก 2-3 เกลียวเพื่ออะไรฮะเพื่อเวลาที่ไปหมุนเข้าข้อเนี่ย มันจะหมุนง่าย ทำให้ตัวข้อเนี่ยไม่กินเกลียว นี่อย่างนี้นะ เรียบร้อยนะ เก็บไว้ก่อน จากนั้นขั้นต่อไปถ้าเราหมุนตัวนี้เข้าไปแล้วทำยังไงต่อ เราก็ต้องต่อท่อออกไปแล้วสามารถปิดวาล์วได้ทันที เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำมันหมดถังตัวเนี้ยมันเป็นน้ำ ถัง 2,000 ลิตรนะฮะตัวนี้ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหมดเลยนะ ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้นี่ประมาณ2 ชั่วโมงก็ยังไม่หมดเลยฮะทุกคน เดี๋ยวผมหาข้อต่อก่อนนะ โอเค นี่มาดูวิธีใช้เลย วอร์มก่อนนี่ บีบเข้าไปในท่อ มันแห้งไวนะเพราะฉะนั้นใช้เสร็จต้องปิดฝา นี่บีบแล้วหมุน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 ไปเลยไม่ต้องกลัวเวียนหัว โอเค เสร็จปุ๊บสวมเข้าไปบิดท่อเล็กน้อยนะเพื่อกาวมันจะได้ประสานกันนะปึ๊บ เคาะ นี่ เอาช้างมาดึงก็ดึงไม่ออก เห็นผลไวไวมาก ไวมาก อันเนี้ยเราจะมาเสียบทีหลังนะเสียบพร้อมกับอะไรเสียบพร้อมกับตัวนี้ เราต้องวางแผนดีๆนะทุกคน เราต้องเอาตัวนี้หมุนเข้าไปก่อน จากนั้นเนี่ย เราเอาตัวนี้ ตอกเสียบเข้าไปโอเคไหม ปึ๊บเก็บขอบนอกนิดนึงเพื่อให้กาวมันล้นปิดขอบหน่อย เท้านี่ต้องทั่วอย่างนี้นะครับทุกท่าน มันจะอยู่ทั่วขอบนะ เว้นขอบไม่ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อน ชึบ โอเคจะอยู่ในลักษณะนี้ โอเคนะ จากนั้นยังไงต่อท่อ1 นิ้วใส่ท่อรอไว้เลยวิธีการตัดท่อ ถ้าทุกท่านไม่สามารถกะได้เนาะอันนี้ผมเบื้องต้นเลยนะ พวกท่อข้อต่อจะสวมเข้าไปเนี่ยข้างละ3 เซนเสมอ นี่ลองดู ตรงนี้เนาะเวลามันสวมเข้าไปเนี่ยมันจะสวมได้ประมาณนี้ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ 3.5 เซนเนาะ อันนี้ชัดๆ 3.5 เซน ซึ่งตัวเนี้ยมันสวมเข้าไป เวลามันสวมเข้าไปมันจะสวมได้ประมาณ 3 เซน อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เวลาทุกท่านวัดก็วัดไว้สัก 6 เซน จริงๆอ่ะ ถ้าตามหลักของมันมันจะสวมได้ 3.5 สองฝั่งรวมเป็น 7 ตัดหน้ามันเหมือนเดิมครับทุกท่าน บีบกาววน ข้อนอกด้วยนะ เอาให้แบบว่าเนียนกิ๊กเนียนกิ๊ก เทคนิคผมเลย เวลาท่ออะไรที่เราต้องการให้มันยึดเกาะดีๆนะ ไม่ต้องทำทุกอันนะ เวลาเราอยากให้มันยึดเกาะแบบแน่น เอาคีมเอาคอมาก็ได้ บีบมันเบาๆ หมุน ทุกคนจะเห็นหน้าท่อ ท่อลอก ท่อลอกแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ เกิด ผิวที่หยาบ พอเกิดผิวที่หยาบเนี่ย ทำให้กาวสามารถแทรกเข้าไปตามเนื้อท่อที่มันหยาบเนี่ย ยึดเกาะได้ดีกว่าเดิม นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวเลย ช่างบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะ บางท่านก็อาจจะใช้จนชินหมดแล้ว ก็บีบกาวรอไว้เลยฮะ มาถึงขั้นตอนตรงนี้ทุกคนไม่ต้องรีบเลยนะ ใจเย็นๆ ตัดตรงนี้ออกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมุนไม่ได้ ไปกันเลยครับ นี่ สวมเข้าไปเลยฮะ เห็นแล้ว อย่ารีบนะฮะ ถ้าทุกท่านรีบเนี่ย บางทีเราหมุนเกลียว มันจะทำให้ ข้อต่อตัวนิ้วข้อนิ้วเราอะ กินเกลียว บีบให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวหมดนะฮะ เวลาเราทำอะไรเราทำรอบเดียวอย่าทำสองรอบ ไม่ต้องเสียดายของครับ ขอบด้วยบีบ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  ตรงนี้ด้วย อ้าวทาให้หมด โอเค พร้อมกันนะ 1 2 3 ปึ๊บ ประมาณ 1 นาทีก็น่าจะเริ่มได้ที่แล้ว เราชัวร์เลย กาวตัวนี้มันเป็นกาวทนแรงดันนะทุกคนมันจะสามารถทนแรงดันของน้ำได้ดีมาก ผมแนะนำให้ใช้เลยเวลาผมต่อท่อประปาเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ตลอดแล้วก็มันทำให้เราไม่เลอะมือ ง่ายต่อการใช้งานของเรา ส่วนพวกเรื่องวิธีการต่อปั๊มเดี๋ยวผมจะทำคลิปนำเสนออีกคลิปหนึ่งให้ทุกท่านได้ทำตาม ตอนนี้จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก่อนในการ เปลี่ยนข้อต่อ
ไม่มีรอยน้ำหยด แห้งสนิท อันนี้เป็นคราบกาวเนาะที่เห็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ถูออกขัดออกก็ได้ เดี๋ยวรอท่อมันแห้งก่อนอย่าเพิ่งไปขยับมันมาก แต่นี่ก็ใช้ได้แล้วไม่มีน้ำหยดเทสเรียบร้อย
ถ้าท่านใดอยากจะนำไปใช้ สามารถเอาไปใช้ได้เลยแต่อย่าลืมเทคนิค ที่ผมสอนไปนะครับผม สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการชี้แจงแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆกันเนาะ ทำไปด้วยกันทำไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ